สวัสดี สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักนะครับวันนี้ วันที่ ยี่สิบสามครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็จะพาพี่น้องมาปล่อยว่าวนะครับ ปุ่นว่าวตัวหนึ่งปล่อยค้างไว้ครับว่าวเวียดนาม ทดสอบเป็นเทแรกครับค้างไว้ตัวนู้นนั่งฟอง ปูปู วันนี้ลมแรงครับลม ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เลยว่า จะเอาว่าวแม่ลูกขึ้นนะครับ <coughs> แล้วก็ใส่หางนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่หาง เอาแค่ไฟมาลองให้ดูครับ ลมก็เริ่มมาแล้วครับ ลมมาแรงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าคนวิ่งอยู่ไหน ถ้าลมดีขนาดนี้ก็จะวิ่งเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าช่างบินอยู่หรือไม่อยู่ครับ ถ้าอยู่ก็จะวิ่งเลยนะครับ นะ วิ่งโชว์เลยนะครับ ก็เป็นว่าวแม่ลูกนะครับ สอง สองเมตรหกเซนติเมตรนะครับ สองร้อยหกเซนติเมตรนั่นเองครับ ติดไฟ เอ อาร์ จี บี รอบว่าวครับ ตัวนี้ สิบ เมตร แล้วก็ไฟพุ ไฟพุมันเสียไปสองเส้นครับ ยี่ห้อนี้มันเสียเร็วแห้งครับ แล่นได้สองบาทก็เสีย สองสามบาทก็เสีย โอ้โหเป็นอย่างนะครับ ก็ ยังไงก็ฝาก นะครับ เป็นกำลังใจด้วย ลมกำลังมาครับ ลมเริ่มมาแรงแล้ว ถ้า ลอยจักหน่อยลมมันจะแห้งกว่านี้ครับ ลมมันจะแห้งมันจะแล่นยากมันจะดึงยาก แต่ว่าวาล์วตัวนี้มันก็บ่ดึงแห้งไปได้หรอกครับ เพราะว่าเป็นวาล์วแค่สองร้อยหกเซนนะครับ มันก็พอดึงได้ สองร้อยหกเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ก็โอ้ลมมาแห้งครับ ลมพัดวือวือเลยครับ นะครับ ลมพัดวือวือเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาว่าว เอาว่าวจุฬาน้อยใส่หางไปทดสอบว่า ไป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 ปล่อยกันเลยครับ ไปครับ โอเคครับ ลมแห้งครับ มื้อนี้ลมแห้ง นี่ครับ เดี๋ยวจะโยนว่าวขึ้นครับ ย้ายหางออกแล้วเนี่ยหางสีแดงแตงโมนะครับ แดงแตงโมลมแห้งครับตอนนี้ครับ ลมแห้งเดี๋ยวไปตั้งก่อน กล้องก่อน ขึ้นไปแล้วครับสวยงามเลยครับวันนี้ ลมดีครับลมดีวันนี้ พูดครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมกันด้วยครับ มื้อนี้ลมดีครับ เป็นลมดีอีกมือหนึ่งครับมือนี้ก็มืออื่นนะครับลมดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับพี่น้องครับ ไก่ทองว่าวครับตัวนี้ ว่าวดึงแห้งครับตอนนี้ คุณครับว่าว สีสันดีครับวันนี้สวยงาม ติดไฟ รอบว่าวสิบเมตร ไฟพุนะครับแล้วก็ไฟท้ายจักรยานสองหลอดนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยครับ ว่าวกับทรายดีครับ เพราะว่ามันลมแห้งครับมันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ว่าลมบนมันแห้งครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่ลมบนแห้งครับ เอาปล่อยเชือกเลยสั่งลิ้นเดี๋ยวมันสิลมแห้งกว่านี้มันสิปล่อยยาก ลมแห้งครับตอนนี้ ลมกำลังมาแรง นะครับ อีกจักหน่อยลมมันจะสิแห้งกว่านี้ครับอันนี้ลม ลมบนมันแห้งไปได้เลยครับ จักหน่อยมันสิแห้งกว่านี้อีก ว่าวก็สายดีนะครับ สายดีนะครับปล่อยเชือกไป เรื่อยๆนะครับเกือบจะหมดแล้วนะครับนี่ เชือกก็ประมาณสองร้อยกว่าเมตรสองร้อยห้าสิบเมตรประมาณนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาว่าวไปมัดกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดู ปล่อยเชือกจะหมดแล้วหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิไปมัดกันครับบัด โอเคเอาไปมัดเรียบร้อยเลยครับลมแห้งครับตอนนี้ คุณครับ ซูม นะครับ อะไร ไปละติไปละติ ฝากไปนอนเด้อ น้องผักกาดก็ไปนอนบ้านป้านะครับ ไปนอนกับป้า นะครับ ก็ ว่าวก็ดึงแรงครับเมื่อกี้ไปผูกดึงแห้งครับเพราะว่าลมมันแห้งครับตัวนี้ ป้ายป้ายใหม่เบิ้งป้ายใหม่ครับโยกแห้ง นะครับ มือนี้ลมแห้งนะครับตรงไซวาวมีหางลมนรกแตกนะครับซำนี้ถือว่าเป็นลมนรกแตกครับ เพราะว่า ถ้าแม่นว่าวบ่มีหางนี่ก็อาจสิ หมุนลงได้เสียศูนย์ได้นะครับ ยังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดด้วยครับ น้องข้าวหอมมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะ มื้อนี้ก็แล่นว่าวท้ายๆแล้วครับเหลืออีก สองสาม คืนครับ คืนวันอาทิตย์คืนวันจันทร์คืนวันอังคารอีกสามคืนเท่านั้นนะครับรวมคืนนี้กับบ่รวมคืนนี้ก็อีกสองคืนนะครับ สิได้ปล่อย หลังจากนั้นก็รอ ว่าสิมีลมหลงมาอีกจักบ่เห็นเขาพยากรณ์ว่าต้นๆประมาณวันที่เจ็ดที่แปดมีนาสิมีลมมาอีก นะครับ ต้นต้นเดือนมีนาพุ่นครับจะสิมีเดือนไอ้ลมมาอีกครับ ก็บ่แน่นอนเด้อครับเพราะว่ามันใกล้แห้งมันเหลืออีกหลายมื้อ บางทีมันก็พยากรณ์ผิดเนาะเพราะว่า มันคำว่าพยากรณ์คือคาดคะเนเนาะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงซุมื้อครับ มันก็บ่แน่นอนนะครับแต่ว่าอาจสิมีอยู่ประมาณต้นต้นเดือนมีนาครับสิมีลมมาอีกเทื่อนึงอยู่ แต่ว่าลมบ่แห้งนะครับเพราะว่ามันหมดหนาวแล้ว แต่ว่าก็เป็นลมตรงทิศแหละครับตะวันออกเฉียงเหนือแหละแต่ว่าบ่แห้งปานใดแต่ว่าพอปล่อยว่าวได้ครับ สามารถปล่อยว่าวได้ค้างคืนได้ครับ เนาะ ต้นต้นเดือนมีนาก็รอลุ้นกันมั้งครับตอนนี้ก็ลมแห้งครับว่าวปีอ่อนเลยครับปีแอนเลยนะครับ โอ้เสียงใบไม้เสียงกกยูคาปลายยูคาโยกบุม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  ครับ จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดด้วยครับ น้องข้าวหอมนำเนี่ย มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ซูมสุดๆเลยครับ นี่ ซูมสุดเลยครับพอซูมสุดมันจับบ่ทันเลยมันว่ามันส่ายเนาะมันถือลมมันส่าย เห็นบ่ครับ สวยงามนะครับ เสียที่บ่ได้ใส่หางไฟ เพราะว่ามันมันยกหางไฟบ่ขึ้นครับ เพราะว่า ว่าวมันต้นน้อยสองร้อยหกเซนครับ ถ้าว่าจักสองร้อยห้าสิบอาจสิยกไฟขึ้นอยู่ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าจั่งสิเฮ็ดให้มันยกไฟขึ้นครับสองร้อยห้าสิบเซนหรือว่าสามเมตร มันยกหางไฟขึ้นได้นะครับ แต่ว่า บ่แน่ใจว่ามันสิแล่นไปแล้วมันสิสอดแจ้งบ่ครับเพราะมันหนักหางไฟอาจสิแล่นแล่นโชว์ได้ซื่อๆครับ แล่นโชว์ซื่อๆแล้วก็เอาลงนะครับเนาะ ย้านว่าวหายย้านว่าวลงแล้วคนลักไฟลักว่าวเนาะครับ เนาะ สวยงามครับมื้อนี้ สวยงามยามค่ำคืนนะครับ ลมก็ดีครับวันนี้ ลมแรงดีนะครับ โอเคครับ พ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อครับบัดนี้ ลุ้นกันว่ามันสิสอดแจ้งบ่นะครับ ถ้าสอดแจ้งแล้วเราสิสามารถจับว่าวได้บ่แต่ว่าโอกาสจับว่าวนี่ยากอยู่ครับ เพราะว่าว่าวมีหางมันหนัก ถ่วงหางลง นะครับ โอเค สวัสดี บ๊ายบายธกสเจอกันมื้ออื่นเช้าครับ เจอกันมื้ออื่นเช้าครับบ๊ายบายธกสสวัสดีครับ